เป็นมินิคอนเสิร์ตด้วย
โอ้
ก็ไม่จะเรียกว่ามินิได้ไหมอะครับมันก็มันก็ไม่ค่อยมินิขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าจำนวนเพลงก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
จริงเหรอ เยอะอยู่ สิบสี่คนน่ะก็รู้อยู่แล้วป่ะว่าเราแบบจะไปเตะบอลลงรูปอะไรเงี้ยใครไปบ้างสิบสี่คน
ใช่มันเยอะก็จะมีบรรดาเพื่อนๆผมนั่นแหละก็ลองไปเดาๆกันดูแล้วกันครับผมว่า
จริง อืม
ในสิบสี่คนเนี่ยจะมีใครบ้างแต่ก็เป็นเพื่อนๆที่แบบผมรู้จักทุกๆคน
มันเป็นยังไงจีบแบบไม่จีบ
นั่นสิครับเป็นยังไงจีบแบบไม่จีบก็ยังงงอยู่ว่าสรุปคือจีบหรือไม่จีบ
เป็นยังไงจีบยังไง อ่าเพราะว่าใน MV อะเขาแค่แบบส่งสายตากันปะ
อ่าใช
เออ่แพ้แต่ตอนจบก็ก็สมหวังปะทำไมจริง
ครับ ก็ สมหวัง happy ending ครับผม
เหรอ อ๋อที่ปิดไฟแล้วก็แบบจบเลยปะ
ถูกต้องแล้วก็หนังสือมาบัง
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ดู Laorchan นะเห็นแบบว่าถ่ายถ่ายจบไปแล้วใช่ไหม
โอ้ น่าจะช่วงประมาณต้นปีหน้าเลยครับต้นปีหน้ามกรา
quarter แรกมกรา
น่าจะมกราครับผม
อ่าเป็นเรื่องแรกเลยปะที่จะฉาย
ใช่ครับกดดันมากครับผมฝาก
จริง
GULF Phenomenal ด้วยนะครับผมก็ใครอยากไปดูเด็กๆเตะบอลกันนะครับผมก็แวะไปดูกันได้นะครับผมบัตรยังมีขายอยู่นะครับผมสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับก็เอ่อซีรีส์เอ้ยละครชุดดวงใจเทวพรหม
ใช่
ครับผมเป็นภาคต่อของคุณชายสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับผมก็ชื่อตอน
ละออจันทร์
Laorchan นะครับผมก็น่าจะได้ใกล้รับชมแล้วแหละตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเหมือนกันฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม
อืม